ตอนนี้เราก็มางานทอดกฐินนะคะ ของวัดสิริศีลสุภาราม หรือวัดหลวงปู่สุภานะคะ ก็วันนี้ตอนเช้าเลย คนก็จะมากันเต็มแล้วนะคะทุกคน คือเขาก็ทยอยมาลงของออกลงทานอะไรด้วยแหละ เนี่ยก็คนที่ว่าจะมาลงทาน ก็ควรจะมากันตั้งแต่เช้าๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว <laughs> จะไม่จุกัน อันนี้นะคะก็นี่ก็จะเป็นพวกวุ้นนะคะ โอตาวฝั่งนี้ที่เร็วหน่อยก็จะเป็นทอดมัน ว้าว คือเริ่มอันนี้ก็จะข้าวเหนียวหมูปิ้ง คือเราสามารถดูได้ข้างบนที่ป้ายนู้นเลยนะว่าเป็นชื่อโรงทานอะไร
ที่เราจะได้
มาบริจาคอะไรโอ้โห
ร่วมกันสร้าง บุญสร้างบารมีสร้างทานบารมีด้วยการทำบุญทอดกฐินสามัคคีนะครับ
นี่อันนี้ก็ขนม หมี่อุ่น
ซึ่งในประเพณีการทอดกฐินนั้นนะครับก็
<laughs> ค่ะเดี๋ยวมาทานค่ะ
อย่างที่หลายคนหลายท่านได้ทราบ
อันนี้ก็จะมี
เป็นประจำอยู่แล้วว่าในช่วงเทศกาลหลังออกพ้รรษา 1 เดือน
ลูกชิ้นปิ้ง โอ อันนี้ก็จะเป็นข้าวไข่อบ
ก็จะเป็นช่วงเวลา
เยอะมากเลย
ที่พวกเราจะได้
ได้รับความล้นหลาม
สละปัจจัยเพื่อที่จะร่วมสมทบทุนในการทำบุญ
ใช่ใช่
หนูฝากตั้งก่อนนะคะ
ทอดกฐินสามัคคีนะครับ
ว้าย เราก็ต้องไม่พลาดค่ะของที่แบบเป็นฮอตฮิต
ซึ่งในวันนี้นะครับ การ
เราก็ต้องมาเอานะคะข้าวไก่อบข้าวมันไก่สุดยอด
กำหนดการพิธีทอดกฐินสามัคคีของวัดสิริศรีลสุภารามนะครับ จะเริ่มในเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับในเบื้องต้นนั้นจะเป็น
ว้าว นี่เรามาเอากระเพาะปลาดีกว่า
ใน
โอ้
แล้วก็จะมาที่วัดสิริศรีลสุภารามของเราเพื่อที่จะได้
ของคุณพี่ โอเค มื้อแรกของเราค่ะ
ร่วมกล่าวคำถวายให้มีโอกาส
อันนี้ก็จะเป็นข้าวขาหมูนะคน
ในการที่จะสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
เราว่า เราชอบอันนี้แหละ
สร้างศาลาการช่วยกัน ในการที่จะให้กำลังใจ
ว้าวอันนี้คือคุณปีเตอร์ข้าวขาหมูนะคะ
พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาตลอดวัตถุอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของไวยาวัจมัยบุญที่สำเร็จได้ด้วยการขวนขวายในการให้ทานหรือจะเรียกได้ว่าทานมัยบุญที่สำเร็จได้ด้วยการให้ทานก็ได้ดังนั้นครับสำหรับคณะของเจ้าภาพโรงทาน
กินข้าวขาหมูก่อนนะทุกคน อร่อย มาอยู่ตรงเต็นท์ที่เขายังไม่มาแจก
นะครับ
โอเคมากเลย
และก็
The best อันนี้เราก็นั่งพักกินกันก่อนนะคะ
หมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพาน 6389นะครับรบกวนท่านเลื่อนรถด่วนเลยครับผม
แล้วก็เมฆก็ เริ่มมืด บางส่วนละ
ท่านที่เป็นเจ้าของรถ
อันนี้เราก็เดินขึ้นมาข้างบนนะคะ
เลือกรับประทานอาหารตามสะดวกได้เลยนะครับก็
แต่เดี๋ยวเราค่อยมาทำบุญทางด้านขวามือนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปทางซ้ายดูก่อนว่าตอนนี้ก็คือหลายร้านเขาก็เริ่มมาเซ็ตของ
เจ้าภาพโรงทานนั้นถือว่าเป็นผู้มีส่วนสำคัญเลยนะครับเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องสำคัญด้วยฉะนั้นขออนุโมทนาบุญนะครับ
อ๋อตรงนี้ก็
ที่ทุกท่านที่ได้มาร่วมในการออกโรงทานในการ
มีตรงส่วนขนมเล็กน้อย ไม่เยอะไม่เยอะนี่เป็นโคเว
ยังไม่ได้เข้าสู่ตารางนะครับ เราจะเริ่มพิธีในเวลาประมาณ 9 นาฬิกาครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำ
ฉะนั้นในช่วงนี้ให้ทุกท่านเนี่ยได้
อ๋อ ข้างบนนี้จะเป็นน้ำ กิน
รับประทานอาหารตามอัธยาศัยก่อนนะนั่นเป็นเขาเรียกว่าผ้าไตรนั้นเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์นะครับ
สบายๆ ใช่ค่ะคืองานกฐินเนี่ยมันเป็นการถวายผ้าไตรให้กับพระนะ
ตราบใดก็ตามที่ยังมีพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อันนี้คือกิจกรรมโรงทานนี่คือเป็น
ตราบนั้นอายุของพระพุทธศาสนาก็จะอยู่ยืนยาวนานต่อไปเป็นที่พึ่งของ
ของนอกนะจ๊ะโอ้อันนี้เป็น ลาบไก่ ข้าวเหนียว อันนี้ก็จะเป็นขนม
สัตว์โลกต่อไปนะครับฉะนั้นก็ทำคำสอนของพระ
โอเค ไม่มีทิชชู่ก็มาขอค่ะอุ้ย
แรม1 ค่ำเดือน11นะครับจะไปสิ้นสุด
ไวยอ <laughs>
ในวันขึ้น15ค่ำเดือน12ซึ่งก็เหลือเวลาอีกประมาณ 3 สัปดาห์
นี่ค่ะเราก็กำลังจะไปหาของกิน
2 สัปดาห์นะครับ
station ถัดไปนะคะ โอ
ด้วยการที่เราตระเวนไปทำบุญตามวัดต่างๆนะครับโดยเฉพาะ
้ หลังๆนะคะก็จะเป็น น่ากินทุกร้านเลยอะทุกคน
วัดที่ท่านมีการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างวิหารนะครับ
คือ คนก็ต่อคิวต่อคิว
ฉะนั้นก็
ไหนจ๊ะ
ขอ เชิญชวนนะครับ
ลูกชิ้นปิ้ง
พุทธบริษัททุกท่านได้ร่วมช่วยกันนะครับถือได้ว่าวัด
เอาไหมกินไหม ไม่เอา อันนี้อิ่มอยู่ <laughs> โอ้นี่มีผัด 50 กิโล
หลวงปู่เป็นของพวกเรา เราในฐานะที่เป็น
นี่สุดยอด
ชาวพุทธครับก็ถือได้ว่าเป็นหน้าที่สำคัญ
นี่จะโกยจะโกย
ที่เราจะได้ร่วมกันในการพัฒนาวัดนะครับถือได้ว่าเป็นหน้าที่อันหนึ่ง
ว้านี่อ่ะ
ที่จะต้องดูแลซึ่งพระ
เอามาก็ได้
พุทธเจ้า
อ๋อนี่อ่ะสี่ขาเขาเรียก
ท่านได้ ตรัสเอาไว้ว่า
โอ้ ต้นซอยคือแน่นมากทุกคน นี่มีข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วย
ได้
โอ้เขา
พุทธ
ให้ทำบุญหมดแล้ว
นะครับก็ลองทายกัน่ดูวัดจะร้างพากันสร้างอย่าร้างวัดเคยเชิญวัดอ้ย่าไปซ้ำกัน
นี <laughs> โอ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มทานกันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเดินขึ้นไปทำบุญแล้วค่ะทุกคน คือตอนนี้คนทยอยมากันเยอะมากๆๆๆๆนะคะ คือคิวยาวๆทำมันไม่เหมือนกับตอนที่เราเพิ่งมาเมื่อกี้นะเอามีแวะไอติม ค่ะ แวะไอติม แวะไอติมจะกินอะไรเป็นไอติมอะไรอะ นี่ไง วานิลา
ไม่เอาไม่ใส่อะไร
วิใส่ในคุ้มออก อย่างนี้ อันนี้จากเต็นท์ที่อะไรเอ่ย คุณแววตาและเพื่อน ชิบๆและญาติไป เอ้าเขายังไม่ไปฮะ ก็เดินดูก่อน <laughs> เครื่องดื่ม
เออยายเอิงนี่ยายเอิง
อะไรจ๊ะ ว้าว อันนี้ค่ะ
เหรียญ
เราก็จะเขียนชื่อ
เหรียญนั้นเลย เหรียญใช่ไหมนี่ เออเหรียญทองอ่ะเออนั่นแหละ
ทำบุญร่วมชาติกันนะคะ
และครอบครัวด้วยจ้ะเจี๊ยบ <laughs> เหมือนข้างบน
สุภาชัยด้วย
สุภชัยด้วย
เนี่ย
เจอกันอีกไก่เอิงสองสามชาติ
เราต้องเจออีกเหรอจ๊ะ
เจอกันอีก ระหว่างเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
เฮ้ย
เวรกรรมล้วนๆ
ติดพุ่มกันด้วยนะคะ โอ้เข้ามาข้างในนี่คือเย็นมากเลยค่ะทุกคน แล้วเขาก็ทำแบบเรียบร้อย ดูดีมากนะคะ เป็นวัดที่แบบสบายนะ จะบอกให้วัดนี้คือ สบายทุกอย่าง มีการจัดการที่ดี อาคารอะไรเขาก็ทำดีนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็รอเวลาของ อะไรนะสมโภชเนาะซึ่งจะมีประมาณกี่โมงนะคะ9 โมงหรือ10 โมงไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เรามานั่งสถิตไว้ <laughs> คือเก้าอี้ตอนนี้ตำแหน่งที่เรานั่งก็คือลมเย็นมากเพราะว่าอยู่ติดกับประตูนะคะให้ดูนี่ ก็หลายๆคนนะคะเขาก็จะมาวางของไปก่อนแล้วก็ออกไปทานข้าวไปถ่ายรูปข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาตอนนี้คนก็เริ่มทยอยเอาพุ่มมาวางแล้วตรงด้านหน้านะ เห็นไหมทุกคนแบบพุ่มก็ทยอยมาวางอะนะคะ นี่
นั่งที่ด้านหน้าเฉพาะผู้ที่มีผ้าไตรนะครับในช่วงของการกล่าวคำถวายกฐินนะก็นะ
โอ้โหสุดยอดไหม
เนื่องด้วยวันนี้มี
ใส่ชุดสูทมาเลย
ศรัทธาสาธุชนมาจำนวนมากอาจจะไม่พอติยัมปิธัมมังสรณังมีการเวียนโบสถ์นะครับก็นั่ง
อันนี้เราก็กำลังจะไปเดินเวียนกันนะคะ
ภาวนา อยู่ในศาลาแห่งนี้ก็ได้นะครับถ้าไม่สะดวกขอให้ท่านนั่งอยู่กับที่นะส่วน
เวียนที่โบสถ์
ท่านที่เป็นเจ้าภาพผ้าไตรครับท่านถือผ้าไตรไปด้วยนะครับแล้วก็พุ่มเฉพาะที่มีเจ้าภาพหรือที่มีชื่อนะครับ
ไปค่ะไปค่ะ เราก็กำลังจะไปที่โบสถ์กันนะคะเพื่อ จะไปเดิน แห่กฐินกันนะคะเราจะใช้เวลาประมาณ3 รอบ โชคดีที่ ฝนหยุดไปแล้วนะคะ ลมดีมากๆเลยทุกคนตอนนี้ก็ไปตั้งแถวกันก่อน อันนี้นักข่าวก็มาช่วยจัดแถวให้เรานะ ตอนนี้คือแดดมาแรงมาก น่าจะเอาร่มมานะตั้งอยู่ใน โบสถ์เมื่อกี้ โอ้ พลาดแล้วฉัน โอ้คนก็กำลังทยอยมา ไปดู อันนี้ก็เริ่มแล้วนะคะเริ่มเดินแล้ว รอบแรก วิววิวรอบสองเพิ่งจะวิววิวนะคะ <laughs> อ๋อคนร้องมาไม่ทันสงสัย นี่ข้างหน้าเขามีโปรยทานด้วยนะคะทุกคน <laughs> ของคุณพม่านี่คนนี้น่ารักนะคะเป็นพุ่มเล็กๆตอนนี้เราก็เดินครบแล้วนะคะก็ระหว่างที่เราเสร็จเมื่อกี้เนี่ยก็ เงินของกฐินบางพุ่มนะปลิวปลิวลงน้ำเลยทุกคน หน่อไปลงสระแล้ว <laughs> เราแบบ ค่ะนู่นแบงค์เศษแบงค์อยู่ไกลนู่นแล้วหาไม่เจอแล้ว ถ้าอีกนานก็คือจมอะหลายบาทอยู่อะโอ้ยตายตายตายเห็นแล้วแบบวิวเลย โอเคตอนนี้เราก็ไปเข้าโบสถ์กันต่อนะคะรอที่จะถวาย ผ้าไตรกันนะคะ นี่ก็ตัวแทนผ้าไตรนะคะก็มานั่งกันตรงนี้นะคะ ค่ะ
ครับเชิญท่านหันมาทางด้านขวาครับหันหน้ามาทางพระสง ครับ ลำดับนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณนายนาเอกวานิชแถวนะฮะขอทีละแถวเพื่อความสะดวก
เดี๋ยวเรามาดูนะคะของเราจะอยู่ประมาณแถว2 ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วเรียนเชิญท่านกลับนั่งประจำที่
ใช่ ตอนนี้ดูไม่ออกแล้วว่าใครอยู่แถวไหนนะคะ
ไม่ธรรมดา
<laughs> ยังไงบ้างคะ
ต้องถึงพร้อมน้อมพระรัตนตรัย
เอานั่งยิ้มปลื้มปริ่ม
อีกสงสัยจำพรรษาครบ 5 องค์
ตอนอยู่โรงแรมอาจจะเป็นแค่พนักงานนะคะแต่พออยู่ในวัดเป็นท่านประธาน
ฮะ
เวลาย้ำจำกัดไว้ใน1 เดือน เป็นมหาสังฆทาน จำกัดการนานนับปีมีสักรา เมื่อเป็นชายจะได้เป็นเอหิภิกขุ ได้บรรลุอรหันต์อันล้ำค่า เมื่อเป็นหญิงจักได้มหาลดา ชุดทองคำตระการตาเลอค่าอัน
เรามาดูนะคะ พม่าค่ะ เขาแบบสบายสีทองเลยนะคะ สุดยอด เนี่ยมาแล้วของพม่า สวยๆ ทั้งนั้นเลย พุ่มน่ารักน่ารัก บางคนพุ่มเล็กๆ แต่ว่าก็คือมาด้วยใจอ่ะ
ทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านจงได้ชื่อว่า
ตอนนี้ก็เสร็จพิธีกันแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบเที่ยงเลยนะทุกคนก็คนก็ทยอยออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ฝนข้างนอกก็เหมือนจะ
มีอายุ
เห็นแล้วว่าตั้งเขาอะนะว่ามันจะตก
วันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ
แต่ไม่รู้เปียกไหม ไป โชคดีนะคะ ที่รองเท้ายังอยู่ดีมีสุข หายไหมหายไหมหายไหม
บุญบาปใส่ครกกลับดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อเขาบอกว่าข้าวต้ม ยังมีอีกเยอะ ไม่รู้จะได้ทันไหมนะทุกคน ว้าว ก่อนกลับ ก่อนกลับแต่ก่อนกลับ <laughs> ตอนนี้เราก็ต้องปิดคลิปกันแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> อิ่มกันเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ทุกคนก็กลับมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมกันนะคะ บ๊ายบาย <laughs> โอ้เราจอดรถใกล้กันด้วย
จอดรถก็ซ้ายขวาด้วยนะไม่ใช่เรื่อง
เออ บ๊ายบาย นู่น โอ้โห ฝนมาพอดีเลย ขอบคุณฟ้าฝนที่อั้นไว้นะฮะ เสร็จแล้ว เปียกปอนเลยทีเดียว ฟ้าฝนเป็นใจมากช่วงรอ